เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็ นะปีใหม่ละปี 2022 นะครับ ก็มีตู้ Step Up มาอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปไหนไม่รู้แหละว่า ถ้าต้องรอดูก่อนนะครับว่าไอ้ตู้ Step Up เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าหน้าตู้เนี่ยมันจะ มี LR อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับนี่เท่ากับว่ามันคือการการันตี LR ใน step ที่ 3 แล้วก็ step ที่ 5 นั่นเองนะครับ แล้วก็ พวกผู้นำสีหรืออะไรเนี่ย ก็น่าจะคิดว่ามีในตู้อยู่นะ หรือเปล่า หรือว่าเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยไม่เห็นนะ เหมือนเขาจะเอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกการันตี category เก่าและใหม่ มันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนคือมันจะเป็นแบบ พวกผู้นำสีตั้งแต่ 70% อะไรอย่างเงี้ย 120 อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันปี 2022 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ถือว่าน่าเปิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราไปดูหน้าตู้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครที่จะการันตีในแต่ละ step นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม step แรกนะครับก็คือจะใช้ 20 เมตรนะ แล้วก็ตัวละครหน้าตู้ เอ้ยไม่ใช่หน้าตู้ ตัวละครที่จะการันตีใน step แรกนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นตัวเก่าแหละ มันก็คือเหล่าตัวละคร ผู้นำ lead ที่เป็นตัวเก่ามากๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็น่าจะโชคดีไป แต่ถ้าเกิดใครที่รุ้งไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น step ทางผ่านเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วน step ที่2นะครับ 30 เมตรนะ ก็จะเป็นตัวละครผู้นำ lead ที่ใหม่ขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเหล่าตัวละครพวกนี้ ในส่วนของ step ต่อไป step ที่3 step นี้จะเป็นการันตี LR ที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆนะครับ โดยรวมถือว่า ดูดีสำหรับคนที่ยังไม่มี แต่ถ้าเกิดใครที่มีแล้วก็อาจจะ เป็นอะไรที่น่ากลัวสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีตัวเก่าแต่ว่ามันก็เป็นตัวเก่าที่ได้ EZA ไปแล้วนะครับ อย่างโกฮังตัวนี้ เบจิต้ามาจินตัวนี้ โบลี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทรังตัวนี้ ส่วนที่เหลือคือยังไม่ได้ EZA เอ้ย มี 2 ตัวนี้ใช่ปะมี LR Go Feed แล้วก็ LR บาดักนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็คงไม่มีอะไรที่ได้ EZA แล้วใช่ไหม แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะได้ EZA นั่นก็คือตัวนี้นะ ก็เป็นตัว Mighty Mask เอ้ย Goten and Trunks นะครับ ก็คือเป็น LR ที่จะได้ EZA แล้วก็อยู่ใน cat ของ Fusion ด้วยนะครับ ก็ Fusion จะได้ buff เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ไม่รู้จะ buff เพิ่มมากขึ้นแค่ไหนนะครับ ก็รอดูกันไปนะ แต่ว่าช่วงนี้ฟิวชั่นมาถี่เหลือเกินเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า7ปีจะมีอะไรที่เกี่ยวกับฟิวชั่นหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไปนะครับก็ช่วงนี้ก็เดาๆไปก่อนนั่นแหละส่วน step ต่อไปจะเป็น step ของตัวละครผู้นำแคทที่ค่อนข้างไม่ค่อนข้างอะที่ใหม่แบบมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่มีล่าสุดอะแหละมันก็ถึงแค่มาไม่ใช่มาจินถึงแค่ซูเปอร์บีต้าซูเปอร์บีต้านี่มันอยู่ช่วงประมาณไหนวะ ก่อนเวอร์ไวปะหรือว่าหลังเวอร์ไวปะโอเค ไปดูมาละ เป็นช่วงก่อนเวอร์ไวจริงๆด้วยนะครับก็คือจากที่เราเดาๆกันแล้วแหละไอตอนนั้นนะที่เราเดากันว่ามันจะกลับไปไอเวอร์ไวมันจะเป็นช่วงเซลล์อีกหรือเปล่าแต่มันก็เป็นนาเมกอะเนาะนั่นแหละมันถึงช่วงประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เก่าเกินไปนะคือมันก็เป็นของใหม่เลยแหละนะครับผมส่วนโกฮังเด็กตัวนี้นะครับก็เป็น support ที่ Stack Defense ได้ก็ถือว่าดูดีเลยแล้วก็มีโกคู GT เบจิต้า GT นี่คือสุดยอดนะครับใครได้นี่คือสุดยอดนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือก็เป็นตัวที่เก่งนะแต่ว่าบางตัวอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับอย่าง โบลี่นะครับได้มาตอนที่ มันไม่มีงานให้ทำแล้วส่วน2เด็กนี้ก็คือยังไม่มีงานให้มันทำเลย คือได้มาเนี่ยผมปลด2เส้นทางแล้วนะเอ้ย1เส้นทางนะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้มันจนปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวเก่งก็ มันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะเก่งบ้างไม่ค่อยได้ใช้บ้างอะไรประมาณนี้นะส่วน step สุดท้ายนะครับ50 เมตรนะครับก็จะเป็นการันตี LR อีกรอบหนึ่งแต่ว่า LR ชุดนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆแล้วก็มีตัวเก่งเยอะมากเหมือนกันอย่างไอ้2ตัวนี้คือตั้งแต่6ไม่ใช่6ปีตั้งแต่5ปีเลยปะ ตั้งแต่5ปีเลยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเก่านะแต่บางตัวมันก็ยังใหม่ไงอย่างตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับแต่ผมจำช่วงเวลาไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ LR นะครับผมก็ไอคลิปที่อัดตอนเนี้ยหมายถึงว่าไอตอนที่เป็นช่วงดูให้ดูตัวละครที่แบบตัวละครที่จะการันตีในแต่ละ step เนี่ยคือผมได้อัดคลิปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าไอตอนที่ผมพูดช่วงนั้นอ่ะคือแม่งยาวไป10นาทีเกือบ20นาทีอ่ะผมก็เลยแบบตัดออกแล้วก็มาพูดใหม่นะครับก็มาพูดในนี้เพราะว่าเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีข้อมูลตัวละครต่างๆที่มันการันตีด้วย <laughs> ผมก็มันเช้าเนาะมันก็เลยแบบมึนๆหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้เช็คละเอียดนะครับก็ทำรอบใหม่ก็คือมาอธิบายในนี้เลยน่าจะสะดวกกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่จะการันตีใน step ต่างๆนะครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะออกก่อนการันตีก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนผมเปิดกาชาแล้วกันนะครับว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะครับผมไปชมกันเลย ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่าโอเคเรามาเริ่มที่ step แรกคือตอนแรกกะจะไม่เปิดแหละแต่ว่าหน้าตู้มัน ล่อตาล่อใจเหลือเกินการันตี LR 2 ตัวเนี่ยแล้วก็ไอเสียงโกคูเนี่ยผมไปดูของคลิปคนอื่นมานะเขาก็มีเสียงโกคูนะแล้วทำไมของผมไม่มีก็ไม่รู้แต่ว่าช่างมันแล้วกันก็ได้ลุ้นไปอีกแบบนึงนะครับกระจกแตกก็ปกตินะ เอ้ยเดี๋ยวเอ้าไอ้เหี้ยผมลืมปิดแต่นี่แล้ว <laughs> ก็ว่าอยู่ ผมลืมสลับหน้าจอนะครับขออภัยด้วยแล้วเปิดมาได้ LR Baby ฮะ เปิดมาได้ LR Baby เลย โอ้โหเปิดมาได้ LR เลยแต่ว่าเป็น LR ที่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแล้วประเด็นคือไอตอนศึกชิงกับผมดันไม่ได้ตัว Baby ไปเอาแล้วได้ซูเปอร์17โอเค ขออภัยจริงๆนะครับ ผมยังไม่ชินกับการสลับหน้าจอแบบนี้นะ แม่ง LR มาตั้งแต่ตัวแรกโดยที่กูยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้แบบ เปิดมาหน้าจอนี้นะครับโอเค step ต่อไปนะครับจะเป็น30 เม็ดแล้วก็เป็น ผู้นำที่ใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แอนิเมชันอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกเนาะเพราะว่ามันก็ คือถ้าเกิดเป็นแอนิเมชันเบจิโต้บลูเนี่ยอันนี้คือดีใจนะเว้ย <laughs> เพราะว่ามันการันตี LR ไงแต่ว่า step ที่3กับ5เนี่ยไม่ต้องไปดีใจมันหรอกเพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วนะครับ โอเคมีก่อนหน้าตู้ปะขอก่อนหน้าตู้ได้ปะ ถ้าก่อนหน้าตู้นี่คือดีงาม ก็ไม่ใช่ตัวซ้ำป่าวะมันไม่ควรที่จะเป็นตัวซ้ำเอ้ย Fake Out เอาอีเหี้ยก็ 100% ไอ้ Fake Out อีกปะเนี่ยเอาไม่ใช่ โอ้โห แล้วก่อนหน้าตู้มึงAndroid 13เป็นก่อนหน้าตู้ที่ได้เหมือนไม่ได้เลยวะ มาทำไมวะ <laughs> โกคู 100% ไปแล้ว เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเผื่อไปแก้เส้นทางได้นะครับ แล้วอันนี้ก็ได้ปลดเส้นทางหนึ่งคือดีงามมากๆ น่าจะเอาไปแก้เส้นทางได้โอเคอยู่นะ โอเค step ต่อไปจะเป็นการันตี LR นะครับที่ค่อนข้างที่จะเก่านะเดี๋ยวผมขอล็อกตัวพวกนี้ไว้ก่อน มาทำไมวะเนี่ยสองตัวเนี่ย โอเคต่อไป อันนี้ก็แอนิเมชันก็ไม่ต้องสนใจมันนะ เสียงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เรื่องอ่ะพลังขึ้นเต่ายาว ขอแค่ออกมาก่อนการันตีก็พอแล้วเนี่ย แต่ออกมาแบบเมื่อกี้ก็ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยตัวซ้ำสองตัว โอ้โหไม่มีอะไรเลยอะ ถ้าเกิดไม่ออกมาก่อนก็ขอตัวใหม่แล้วกันนะ เอ้ยโบลี่ไอ้เหี้ยจำได้ ตัวนี้คือมันใช้เงินเยอะมากใช่ไหมเนี่ย แต่ในปัจจุบันก็คงไม่มีปัญหาแล้วแหละ โอเค โบลี่นะครับ ได้ ECA ด้วย นะ แต่แบบก็ตอนนี้ก็ไม่มีงานละศึกชิงมันไปละนะครับโอเคถอยออกมาก่อนแป๊บนึง โอเค step ต่อไปนะครับก็จะเป็น ผู้นำที่ค่อนข้างไม่ค่อนข้างอ่ะใหม่ใหม่แบบแทบจะมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดไปเลยนะครับ เราก็พูดตัวที่อยากได้ไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าจะได้ไหมก็อีกเรื่องนึง อ่ะไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ คนละเดทปะไม่รู้ ขอก่อนหน้าตู้ได้ปะ เอ้ยไม่ใช่ขอก่อนหน้าตู้ขอก่อนการันตีได้ปะ เออ อ๋อ โอ้ไม่มีอะไรเลย3โอเคได้ก่อนการันตีนะครับได้ปลดเส้นทางที่2สวยงาม แต่เอาจริงไหมถ้าเทียบ ตู้นี้กับตู้ ของ Legend เนี่ยของ Legend น่าจะดีมากๆเลยนะดีกว่ามากๆเลย ถึงมันจะเปิดได้ครั้งเดียวก็เถอะอันนั้นมันเพิ่มจาก600 C power ก็เป็น 1000 C power อ่ะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ200 เม็ด ไอ้เหี้ยเยอะอยู่นะ แต่มาดูแต่ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นตัวอะไร เฟกเอาเป็น เอ้ยโกคู GT โอ้โหได้เปิดเส้นทางด้วย เฮ้ยดีนะ ดีมากๆเลย step นี้นะครับ แต่เอาจริงไหมไอ ตอน7ปีนี้ผมจะเหลือเพชรไหมน่าจะพอแบบสามารถที่จะทำคลิปได้อยู่300 เม็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ จะทำคลิปแบบเปิดเยอะๆเนี่ยน่าจะไม่มีนะ <laughs> โอเค ไป step สุดท้ายนะครับจะเป็นการการันตี LR ที่ ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดไปเลยแล้วกันนะ มาดูกันว่าจะได้ตัวใหม่หรือตัวเปิดเส้นทางนะครับ อ้าวคราวนี้ ไม่แปลงร่างไม่อะไรเลย แต่น่าจะกระจกแตก2รอบแหละ เอ้ารอบเดียวด้วยชิบหายละ ไม่มีอะไรอย่างนี้ เก่าปะเนี่ย ได้ปลดเส้นทางโอเค ผมน่าจะปลดไปแค่เส้นทางเดียวเองมั้งไอ้เวจิต้าตัวเนี้ยหรือไม่ก็2จำไม่ได้ เฮ้ยโกคู อ้าวแต่แม่งได้ตัวปลดเส้นทางโอเคเอ้า เฮ้ย What the <laughs> โอ้ LR 3ตัว โอเค สรุปในรอบนี้เราได้กี่ตัววะ อันนี้คือทั้งหมดที่ผมได้ปะอันนี้ step แรกใช่ไหมเนี่ย2ตัวนี้ step ที่2คือนี่ นี่แล้วก็นี่ step ที่3อ๋อโบลี่ โถเพื่อนเราลืมนายไปได้ยังไงเนี่ย แล้วนายอยู่นี่ step โบลี่คือการันตี LR อย่างเดียวใช่ปะ โอเคน่าจะใช่นะ อันนี้น่าจะเป็น step ที่3นะครับแล้วก็ step ที่4จะเป็นโกคู นาเมกปะ โกคูนาเมกแล้วก็โกคู GT โอ้โห แม่งสุดๆเลยว่ะไอ้เหี้ย แล้วก็เสียง step สุดท้ายอันนี้จะเป็นเบจิต้าแล้วก็ได้โกคู UI แล้วก็ จีเลนนะครับตัวที่ผมอยากได้มานานมากๆนะแล้วคือแม่งมาแบบเป็นคู่ปรับเลยส่วนเบจิต้านี่มาทำไมไม่รู้นะครับ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะ โอเคก็ ความน่ากลัวในตอนนี้สำหรับผมนะตอนนี้คือไอ้เหี้ย7 ปีกูจะได้แบบนี้หรือเปล่า7 ปีจะได้ตัวใหม่หรือเปล่ามันจะดวงดีแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตู้ของ Step Up ปีใหม่นั่นเองนะครับก็ปี 2022 นี่คือเปิดได้ดีเลยนะก็ถ้าเกิดใครเปิดตู้นี้นะครับก็ขอให้ได้ตัวที่ต้องการนะ นะเพราะว่าเอาจริงตู้นี้ผมก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการหลายตัวหรอกแต่ว่ามันก็ยังโอเคไงอย่างน้อยมันก็ได้แบบตัวเปิดเส้นทางมาเยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวซ้ำมา2ตัวก็เถอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ต้องมีซ้ำบ้างอยู่แล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ